หน่วยงาน
ทุกจุดในพระนครศรีอยุธยาจะได้รับการแก้ไขนะครับ แล้วก็มีความปลอดภัยทั้งหมด100%ปลอดภัย
มาถึงแล้วครับทุกท่านครับ
กรรมรณรงค์การดำเนินการป้องกันอุบัติเหตุทางถนน ทางข้ามทางม้าลาย ประจำเดือนมีนา
ท่านชัยรัตน์เพชรยวน ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ท่านหัวหน้าส่วนราชการจังหวัด ท่าน ประชาชนคนไทยของพวกเราเนี่ยนะฮะ ผู้บริหาร ได้กรุณากล่าวต้อนรับมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ มันน่าจะเป็นที่ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับ ถ้ามีเหตุการณ์อุบัติเหตุเกิดขึ้นประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนน ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วก็
ไม่รู้ว่า จะต้องเห็นแน่นอนเพราะ ที่มาทาสีเมื่อวานนี้ก็จะเป็นของทางหลวงชนบทจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ ท่าน ต้องกราบขอบคุณอย่างสูงนะครับ ป้ายด้านหลังตัวสูงสูงเลยนะครับค่อนข้างที่ ก็อยู่ในช่วงของการทาสีนะครับ เราจะได้เห็นว่าท่านหัวหน้าส่วนราชการทั้งหมดเลยนะครับช่วยกันทา หัวหน้าส่วน เตรียมซุ้มด้วยนะครับ ลูกกิ้งด้วยนะครับแล้วก็ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนะครับ รวมถึงผู้บริหารของเซ็นทรัลด้วยนะครับ ไปจอดรถไปจอดให้ เสียงปรบมือให้ท่านผู้ว่าด้วยครับผมเป็นการเปิดจุดทางข้ามแห่งใหม่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับจุดนี้ ปรบมือให้ท่านผู้ว่าด้วยครับผมเป็นการเปิดจุดทางข้ามแห่งใหม่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ จุดนี้แล้วก็จะเป็นจุดนำร่องในการใช้ธงแบบนี้ สำหรับเดินข้ามนะครับเมื่อภาพอีกสักนิดนึงนะครับ ผมสักครู่นะครับ จะมีหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ท่านรองผู้บังคับการตำรวจภูธร นี้ ทางม้าลายติดกัน ชีวิต
ลองใส่มาใส่เลยนะ
ตรงนี้เราได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ว่าพระนครศรีอยุธยาด้วยนะครับ
นักรบครับนักรบไม่ใช่เด็กนั่น
นักรบเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ท่านจะต้องมา